พระนามพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงรัตนโกสินทร์ประวัติศาสตร์ที่เราคุ้นเคยแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวต่างๆกันมากที่สุดก็คือยุคใกล้ยุคสมัยรัตนโกสินทร์เป็นหลักเพราะว่ามีหลักฐานข้อมูลเยอะมีคนทันเห็นเหตุการณ์ยังอยู่ร่วมสมัยกับเรารวมถึงยังมีหลักฐานบันทึกต่างชาติฝรั่งจีนแขกแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่ติดต่อกับเรา โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ราชวงศ์และพระมหากษัตริย์รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์องค์ไหนพระนามอะไรก็ลำดับได้ไม่สับสน แต่ถ้าเป็นยุคแรกๆบางองค์มี3ชื่อ4ชื่อหรืออาจจะมากกว่านั้นหรือใช่หรือไม่ใช่ข้อมูลยืนยันก็ไม่มีทำให้กลายเป็นตำนานแทนที่จะเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ ก็เลยไปค้นเพิ่มเติมมานะคะว่าแล้วบันทึกประวัติศาสตร์ล่ะย้อนไปไกลที่สุดเราสามารถหาข้อมูลได้เรียบเรียงที่มาที่ไปแล้วพระมหากษัตริย์ไทยมีมากี่องค์จึงมาเจอหนังสือเรื่องนามานุกรมพระมหากษัตริย์ไทยโดยมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ5 ธันวาคม 2554 หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประวัติศาสตร์มีความน่าเชื่อถือมีความน่าสนใจเนื้อหาในนั้นก็เขียนได้กระชับดีทีเดียวจึงนำมาเสนอทุกคนเริ่มจากพระนามพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยมี9พระองค์ราชวงศ์พระร่วง 1. พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปฐมกษัตริย์ 2. พ่อขุนบานเมืองโอรสพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พี่ชายพ่อขุนรามคำแหง 3. พ่อขุนรามคำแหงมหาราชโอรสพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ 4. พญาเลอไทยโอรสพ่อขุนรามคำแหง 5. พญางั่วนำถุมโอรสพ่อขุนบานเมือง 6. พระมหาธรรมราชาที่1พญาลิไทยหรือลือไทยโอรสพญาเลอไทยหลานปู่พ่อขุนรามคำแหง 7. พระมหาธรรมราชาที่2โอรสพระมหาธรรมราชาที่1 8. พระมหาธรรมราชาที่3ไสลือไทยโอรสพระมหาธรรมราชาที่2 9. พระมหาธรรมราชาที่4บรมปาลโอรสพระมหาธรรมราชาที่2ต่อมาคือพระนามพระมหากษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยามี33พระองค์34รัชกาล วิธีการอ่านนะคะก็จะอ่านเป็นราชวงศ์อู่ทองพระองค์ที่1 2ราชวงศ์สุพรรณภูมิองค์ที่3 4ต่อกันแบบนี้นะคะจะได้ไม่งงราชวงศ์อู่ทอง 1. สมเด็จพระรามาธิบดีที่1พระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์ผู้สร้างกรุงศรีอยุธยา 2. พระราเมศวรโอรสพระเจ้าอู่ทองต่อมาราชวงศ์สุพรรณภูมิ 3. สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1ขุนหลวงพ่องั่วพี่ชายพระมเหสีพระเจ้าอู่ทอง 4. สมเด็จพระเจ้าทองลัน เจ้าทองจันทร์ โอรสขุนหลวงพ่องั่ว 5. สมเด็จพระเจ้ารามราชา โอรสพระราเมศวร หลานพระเจ้าอู่ทอง 6. สมเด็จพระนครินทราธิราช พระอินทราชาธิราช หลานขุนหลวงพ่องั่ว 7. สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เจ้าสามพระยา โอรสพระนครินทราธิราช 8. สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ โอรสเจ้าสามพระยา 9. สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3 โอรสสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ 10. สมเด็จพระรามาธิบดีที่2 โอรสสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ 11. สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4 หน่อพุทธางกูล โอรสสมเด็จพระรามาธิบดีที่2 12. สมเด็จพระรัศดาธิราช โอรสสมเด็จหน่อพุทธางกูล 13. สมเด็จพระชัยราชาธิราช โอรสสมเด็จพระรามาธิบดีที่2 14. สมเด็จพระแก้วฟ้า หรือสมเด็จพระยอดฟ้า โอรสสมเด็จพระชัยราชาธิราช ตอนนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ ก็จะเป็นช่วงของขุนวรวงศาธิราช บางตำราไม่นับเข้าเป็นกษัตริย์อยุธยา ท่านเป็นขุนนางเชื้อสายอู่ทองนะคะ 15. สมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระเทียนราชา โอรสสมเด็จพระรามาธิบดีที่2 16. สมเด็จพระมหินทราธิราช โอรสสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ราชวงศ์พระร่วงสุโขทัย 17. สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช เดิมเป็นขุนนางตำแหน่งพระตำรวจขวา แต่สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์สุโขทัย ได้สถาปนาครองพิษณุโลก เป็นสมเด็จพระมหาธรรมราชา ก่อนจะขึ้นครองกรุงศรีอยุธยา พระบิดาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช 18. สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โอรสสมเด็จพระมหาธรรมราชา 19. สมเด็จพระเอกาทศรส โอรสสมเด็จพระมหาธรรมราชา อนุชาพระนเรศวรมหาราช 20. พระศรีสวภาค โอรสพระเอกาทศรส 21. สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โอรสพระเอกาทศรส 22. สมเด็จพระเชษฐาธิราช โอรสพระเจ้าทรงธรรม 23. สมเด็จพระอาทิตยวงศ์ โอรสพระเจ้าทรงธรรม ราชวงศ์ปราสาททอง 24 สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เป็นพระญาติกับพระเจ้าทรงธรรม เดิมเป็นออกยากลาโหม และปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ ภายหลังสถาปนาราชวงศ์ปราสาททอง 25 สมเด็จเจ้าฟ้าชัย โอรสสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง 26 สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา อนุชาพระเจ้าปราสาททอง 27 สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โอรสสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ราชวงศ์บ้านพลูหลวง 28 สมเด็จพระเพทราชา เป็นพระญาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระราชมารดาเป็นพระนม พระคณิษฐาเป็นพระสนม เดิมเป็นขุนนางกรมคชบาล ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ และสถาปนาราชวงศ์บ้านพลูหลวง 29 สมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 พระเจ้าเสือ โอรสพระนารายณ์ 30 สมเด็จพระสรรเพชญที่ 9 พระเจ้าท้ายสระ โอรสพระเจ้าเสือ 31 สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ โอรสพระเจ้าเสือ อนุชาพระเจ้าท้ายสระ 32 สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ขุนหลวงหาวัด โอรสพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ 33 สมเด็จพระเจ้าเอกทัต สมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ โอรสพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ต่อมาก็จะเป็นพระนามพระมหากษัตริย์สมัยกรุงธนบุรีมีหนึ่งพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เดิมเป็นขุนนางกรุงศรีอยุธยา ตำแหน่งพระยาตากเจ้าเมืองตาก และพระยาวชิระปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชร ต่อมากรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สอง ท่านรวบรวมกำลังพลกอบกู้บ้านเมืองได้ และปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สถาปนากรุงธนบุรี ต่อมาคือพระนามพระมหากษัตริย์สมัยรัตนโกสินทร์ 1. พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ตระกูลขุนนางเก่าแก่ในอยุธยา ต้นวงมาจากเจ้าแม่วัดดุสิต แม่ของเจ้าพระยาโกษาปาน เจ้าพระยาโกษาเหล็ก เป็นพระนมของสมเด็จพระนารายณ์ เดิมเป็นขุนนางหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรี ภายหลังกรุงแตกรับราชการต่อมา เป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ และสถาปนาราชวงศ์จักรี 2. พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 เป็นโอรสรัชกาลที่ 1 3. พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เป็นโอรสรัชกาลที่ 2 4. พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โอรสรัชกาลที่ 2 5. พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โอรสรัชกาลที่ 4 6. พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โอรสรัชกาลที่ 5 7. พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 โอรสรัชกาลที่ 5 8. สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลรัชกาลที่ 8 หลานรัชกาลที่ 5 9. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 หลานรัชกาลที่ 10. พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โอรสรัชกาลที่ 9 หมายเหตุนะคะ รัชกาลของพระราเมศวรราชวงศ์สุพรรณภูมิที่ขึ้นครองราชย์2ครั้งจะรวมเป็นอันดับเดียวเลย แล้วก็รัชกาลขุนวรวงศาธิราช คลิปนี้จะนับเป็นรัชกาลแต่ไม่นับเข้าลำดับกษัตริย์นะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในราชวงศ์ใดแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งราชวงศ์เอง ส่วนรายละเอียดของแต่ละองค์ถ้าเอามาเล่าทีเดียวมันจะยาวมากเลย หลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ยังฟังไม่จบ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจองค์ไหนคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็จะสืบค้นข้อมูลแต่ละองค์ เอามาเล่าให้ฟังเป็นตอนๆไป